พลเรือน ทหาร ตำรวจ ผู้แทนสื่อมวลชน และปวงประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ได้มาพร้อมกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส
ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้าน จัดพิธีสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันอังคารที่ 1 ธันวาคม 2558 ที่ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้าน จังหวัดตราด นายชนะเอี่ยมแสง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานพิธีสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทย เนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษา 88 พรรษา โดยมีกำลังพลทหารจากชุดควบคุมฐานพรานนาวิกโยธินที่ 3 เขาล้าน หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด รวมทั้งข้าราชการฝ่ายปกครอง ตำรวจ และประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมในพิธี คุณหญิงชฎา วัฒนศิริธรรม เหรัญญิกสภากาชาดไทย ประธานกรรมการดูแลศูนย์ราชการุณกล่าวว่า ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทย ทรงเจริญพระชนมพรรษา 88 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ สภากาชาดไทย ร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด ชุดควบคุมฐานพรานนาวิกโยธินที่ 3 หน่วยเฉพาะกิจฐานพรานนาวิกโยธิน สถานีพัฒนาที่ดินตราด และสถานีประมงน้ำจืดจังหวัดตราด ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล โดยจัดให้มีพิธีถวายราชสักการะ การถวายพระพรชัยมงคล การมอบพันไม้ให้หน่วยงานต่างๆ ร่วมกันไปปลูก เพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมทั้งการร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน 99,989 ตัว ลงสู่บึงเขาล้าน นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการ หน่วยงานต่างๆ หน่วยทหารในพื้นที่ รวมทั้งกิ่งกาชาดอำเภอคลองใหญ่ องค์การบริหารส่วนตำบลไม้ลูด และประชาชนทุกหมู่เหล่าทำให้การจัดงานครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ